สวัสดีครับผมคลิปนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม story ใน What City นะต้องบอกเลยว่ากำลังเดือดเลยนะผมแต่ว่า story นี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปชม story ระหว่าง NTR นะผม Notorious กับ Xavier นะผมก็เป็น story ที่ก่อนหน้าเนี่ยเขาเล่นกันมาแล้วก็จบกันไป ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวมี story ต่อเนื่องแน่นอนทั้ง2แก๊งนี้นะก็ปรากฏว่าก็มาเล่นกันจนได้ครับสำหรับ story นี้ NTR เองเนี่ยต้องบอกเลยว่าได้สมาชิกของดูไว้มานะผมอย่าง บังเทนนะผมแล้วก็สกอตนะผมสกอตดูไว้นะผมเป็นอะไรที่โหสุดสุดเลย NTR ในยุคนี้นะผมบังเทนแล้วก็สกอตรวมถึงอาตู้3คนนี้ตึงแน่นอนนะผมเปิด story กับซาเวียนะผมโหแล้วเขาเล่นกันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะ story นี้แต่ว่าซาเวียเองเนี่ยก็ใช้การ์ดที่ห้ามให้ NTR นะผมใช้รถพรมแดงเหมือนเดิมเลยนะผมห้ามให้ NTR ใช้รถพรมแดงแล้วก็ไม่น่าจะเล่นย้ำอาวุธกันนะ story นี้พาเพื่อนไปชมในมุมมองของ NTR รวมถึงซาเวียนะผมว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างซึ่ง story นี้ตอนนี้เนี่ยยังไม่จบแต่เป็นฝั่งของ NTR นะผมที่สกอร์นำอยู่แต่ก็ยังนำไม่ห่างมากนะผมเพราะว่ายังไม่จบแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะเป็นไงสกอร์ว่าฝั่งไหนจะชิงความได้เปรียบแต่จากที่ผมชมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าฝั่ง NTR เนี่ยทำได้ดีมากเพราะว่าได้แบบตัวหลักแบบดูไว้มาช่วย ทำให้รูปแบบการเล่น teamfight หรืออะไรต่างๆกลยุทธ์วิธีการเล่นเนี่ยมันยกระดับขึ้นมากว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลยเดี๋ยวพาเพื่อนไปชมนะผมไปเริ่มเลย
อย่าไปสนใจมันดันไปข้างหน้า NTR ดันไปข้างหน้ามึงดันไปข้างหน้าไปปิดมัน ดันมา NTR ดันมา อย่าให้มันปิดตัวชุบเรา พวกมึงไหวพวกมึงไหว NTR
ไม่ใช่ควาย
ดันไปดันไปอย่ามาเล่นตรงนี้เยอะดันไปดันไป ตาย NTR ดันไปดันเข้าไปข้างหน้า
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ไอ้พรมแดง เอาพรมแดงมันลงมาเอาพรมแดงมันลงมา
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อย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 
ล้ม
ยิงอะไรน้องยิงอะไรน้อง
ด้านหลังเอ้ยสั่ง
เตะเพื่อนเตะเพื่อนใหญ่เพื่อนโดนฟรีใหญ่เพื่อนโดนฟรี
มีตัวยิงหลังพี่หล่นนะพี่หล่นนะพี่หล่นหลังไฟนะพี่หล่นหลังไฟ
หลังให้หน่อยปืนขึ้นรถปืนขึ้นรถปืนขึ้นรถ
ได้
ปืพวกมึงไหวพวกมึงไหว
ระไม่ใช่ควาย
NTR ดันไปดันไปอย่ามาเล่นตรงนี้เยอะดันไปดันไป ตาย NTR ดันไปดันเข้าไปข้างหน้า
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ไอ้พรมแดง เอาพรมแดงมันลงมาเอาพรมแดงมันลงมา
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อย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 
ล้ม
ยิงอะไรน้องยิงอะไรน้อง
ด้านหลังเอ้ยสั่ง
เตะเพื่อนเตะเพื่อนใหญ่เพื่อนโดนฟรีใหญ่เพื่อนโดนฟรี
มีตัวยิงหลัง
พี่หล่นนะพี่หล่นนะพี่หล่นหลังไฟนะพี่หล่นหลังไฟ
หลังให้หน่อยปืนขึ้นรถปืนขึ้นรถปืนขึ้นรถ
ได้
<laughs>
หลังมันจะขึ้นรถมันชุบมันดิไอ้ที่นั่นน่ะ
สติดีๆสติดีๆตั้งสติดีๆตั้งสติดีๆ
เพื่อนหน่อยฟังกู
ไม่มีอะไรหรอก
เพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนคน
ชุบอะไรไม่ไหว
ศพเพื่อน
ไอ้เดียไม่ไหว
แอบไว้
ไอ้เหี้ยซาเวียไม่ไหวแล้วซาเวียโดนกินแล้วกระจอกมากเลย
สั่งให้เพื่อนดันไปให้มึงฟังกูสั่งให้เพื่อนดันไปสั่งให้เพื่อนดันไปดันไปปิดมัน
ดันมาดิดันมาดิ
ล่วงกูล่วงกูล่วง
สั่งให้เพื่อนดันไปสั่งให้เพื่อนดันไปสั่งให้เพื่อนดันไป
มันจะหมด
มันหลุด
เพียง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 ลงมาลงมาลงมาเพียง
เจ้าของโคทีเวนอยู่ที่มือผม
ไม่ตายไม่ล้มล้มชุบแล้ว
เฮ้ยมันมีคันหนึ่งอยู่มีคันหนึ่งอยู่
มึงชุบ ช่วยหน่อยยิงผมแดงหน่อย
ยิงกดไว้กดไว้กดไว้กดตัวนี้ไว้กดไว้มึงกดไว้อย่าให้มันขึ้นรถมึงกดไว้
ดันมาปิดหน่อยดันมาปิดหน่อย
โซ่กลับไปตั้งหลัง
ชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะ
ชุบในซอกเยอะ
มันไล่กูต้องไปต้องขึ้นรถ
ยิงมัน
พี่ว่ะต้องขึ้นรถช่วยพี่ปืนมันผมแดงสามคัน
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อย
หลังไฟมันผมแดงสามคันเอาพี่
อย่าให้มันหยิบเพื่อนมึงอย่าให้มันหยิบเพื่อน
ผมแดงกับรถสี่มันเนี่ย
หน่อย
เออเนี่ย
ลำโบหล่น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 
พี่ฟาร์มจะหมดเหลือจะปืน
มันไม่ได้มือ
ไอ้ตั้งมันเห็นปะเห็นไอ้ตั้งรถ
เอาผมแดงมันลงมาในวอเอาผมแดงมันลงมา
พี่ไล่อยู่ไล่ตั้ง
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยสวยเอาเพื่อนกู
ไล่ไล่ไล่
มันจะเยอะ
ของท่านอยู่
ปนเอดีมันด้วยปนเอดีมันด้วยปนเอดี
ด้านหลัง
พี่ไล่ตั้งอยู่ไล่ตั้ง
เล่นคนเดียวเล่นคนเดียวเล่นคนเดียว
ปนเอดีมัน
หมดแล้วอลิสออกนะอลิสออกอลิสออก
ไปไปไปเล่นให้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 
ไม่ไหวจัดเลยซาเวียน้อง
เพื่อน
เฮ้ยกันเพื่อนด้วยใหญ่เพื่อนโดนฟรีใหญ่เพื่อนโดนฟรีเพื่อนชุบอยู่
เอาเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรต่อยทำเหี้ยอะไรเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรสัตว์ไปเตย
นี่ว่าอย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วสติสติ NTR มึงสติดีๆ NTR สติดีๆตั้งสติดีๆตั้งสติดีๆสติดีๆน้องสติมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้เห็นปะ
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ไปมันกลับเบนเบน
ใครว่างตัดเอง
ต้องขึ้นรถแล้ว
ไอ้คอมตายแล้วคอมตาย
อุ้มศพมึงฟังกูมึงฟังกูตรงนี้อุ้มศพมันอุ้มศพมันไว้กับมือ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 มึงอุ้มศพมันไว้
ศพมันไว้กับมือ
ไปที่เดิมไอ้ตั้ง
ศพไว้คนอื่นศพไว้
มึงใจ
อุ้มศพกับไว้กับมือ
ตัวเดียวมันตัวเดียว
มึงฟังกูอุ้มศพไว้ก่อนอุ้มศพไว้ก่อนอุ้มศพไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้อย่าให้มัน reset
มันกดจากด้านบนนะปืน
มันอยู่บนขึ้นไปขึ้นไป
ช่วยได้กูช่วยได้กูช่วยได้
โซโซ่ไปโซโซ่ไป
คุยกันคุยกันไม่รู้เรื่อง
เดียวตัวเดียวตัวเดียวมีขอมีคนเดียวขอมีคนเดียวมีคนเดียวเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวครับเล่นคนเดียวคนเดียวครับคนเดียวคนเดียวคนเดียว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็ทิ้งเพื่อนมันเดิมอ่ะเหมือนพวกของโกไอ้เหี้ยชอบทิ้งเพื่อน
มึงฟังเพื่อน
ฟังเพื่อนบัฟก่อนฟังเพื่อน
เดียวกูเลิกบัฟก่อนเชื่อกู
จิ้มจิ้มทีเดียวตายเดียวตายจิ้มจิ้ม
แม่ TDB แม่ TDB แม่
ไม้ขอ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 ไม้คนนึงขอไม้คนนึงใครถือไม้แดงมาดิใครถือไม้แดงมาตัวนี้ใครถือไม้แดงมาตัวนี้
ถือไม้มาเล่นนี่หน่อยดิ
ใครถือไม้แดงมาตัวนี้
ยิงยิงยิงตัวนี้
ไม่คุยอะไรไม่คุยอะไรครับ
อย่าไม่คุยกันเลย
มึงคุยตายอ่ะมึงคุยตายอ่ะ
ตามหัวตามหัวไม่เป็นไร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 ชุบเพื่อน
เคลียร์รถเคลียร์รถแล้วขึ้นเคลียร์รถแล้วขึ้นรถ
มีศพตรงนี้มีศพล้ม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 
เวงเวงกูเล่นเอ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 งหลบหลบหลบ
จะตายแล้วพี่จะตายแล้ว
ไปมึงนอยอะไรไปอุ้มเราแล้วไปอุ้ม
มา
หลังไปหลังไป
ตายเหี้ยโง่
เหี้ยอะไรได้ทำเหี้ยอะไรได้สัตว์
เนี่ยตัวเดียวปิดไม่ลงสักทีเนี่ย
ไปไปเตรียมเตรียมเตรียมรอ
เอาไหวหรือเปล่าเนี่ยเหี้ยอะไรหมด
เงียบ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 
ไป
เงียบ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 มึงซ่อมรถมึงซ่อมรถเอาศพขึ้นมือแล้วซ่อมรถ
พี่ไปพี่ก๊อฟพี่ห่อพี่ห่อ
เอาศพขึ้นมือแล้วซ่อมรถทุกคน
เช็คเช็คเฮ้ยมึงฟังกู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 ไม่ต้องรีบซ่อมรถก่อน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 
หน้าเขาดักข้าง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 หน้านะ
อยู่ข้างหน้าเขาอยู่หน้ามีไฟนะมีไฟข้างหน้า
เราสู้ปะ
ไฟเลยรางรถไฟเลย
กดจีแดงหน่อยจีแดงหน่อยจีแดงหน่อยจีแดงจีแดงให้เพื่อนรู้หน่อย
เขาดักเขาดักเขาดัก
เล่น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 
ต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่น
เล่นต้องเล่นต้องเล่น
ก่อนพี่ยิงเยอะก่อน
บัมไปเลยบัมไปเลยบัมไปเลยบัมสวนไปเลยบัมสวนไปเลยบัมสวนไปเลยพี่
แล้วยิงแล้วยิง
บัมสวนไปเลยยิงยิงตกเยอะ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 
ไอ้เหี้ย
บัมสวนไปเลยบัมสวนไปเลย
เยอะลงเยอะเยอะมันโง่มันโง่ไอ้เหี้ยสว่างไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไร
มึงข้างเหี้ย
ใจเย็นมันทับคนเว้ย
เฮ้ยบัมเหี้ยอะไรอ่ะ
ตกนะเลสพี่ตกนะเลส
เหี้ยล้มไอ้สัตว์
เยอะ
ลงมาดิลงมาดิซาเวียลงมาดิซาเวียลงมาดิ
ลงเลยซาเวียลงได้ลงลงเล่นด้วยกัน
ยิงไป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 
ไม่ต้องฟังพวกมันไม่ต้องฟังพวกมันเราคอเลยเราคอเลยไม่ต้องฟังพวกโง่
ไม่ต้องฟังพวกมัน
พี่พูดไปพี่พูดมันกบพี่พูดมันกบพี่ดิไม่ต้องฟังพวกโง่ไม่ต้องแกล้งมาพี่มันแกล้งน้อยเรียกมันไปไปเลยด้านขวาพี่ที่ขวาพูดขวา
เล่นเล่นเล่น
มาเยอะมาเยอะมาเยอะซาเวียมาเยอะซาเวียมาเยอะเอามาเยอะเอามาเยอะซาเวียมาเยอะ
มาเยอะๆเล่นมาเยอะๆเล่น
ไหวไหวมึงไหวมึงช่วยเพื่อนเล่นด้วยกันมึงอย่าเติมเล่นด้วยกันมึงเล่นด้วยกัน
ซาเวียกินไปซาเวียกินไป
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันแต่รวมเลยรวมเลยพวกโง่เหี้ยเหี้ย
ควายไอ้ควายแม่งเบรกกันเองกูจะเอาชิปใหญ่
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปกลางไฟขึ้นไปกลางไฟ ไฟขึ้นไปกลางไฟ
เยอะเราไปขึ้นไป
ลุกมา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 ลุกตรงนี้แรงขึ้นมา ล้อมเขาหน่อยมึงล้อมเขามึงล้อมเขาเขาล้อมเรามึงล้อม
กระจอกไอ้เหี้ยกระจอกอ่ะมีเหี้ยอะไรมึง
มึงดันไปดิดันไป
ไหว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 
ไหว
นี่ไง
ไหวมึงโง่ยิ่ง
ไอ้ควายมึงเอาเหี้ยอะไรมาไหวมึง
นี่ไงสัตว์
ไหวแล้วยิงพวกโง่ไปยิงพวกโง่ไป
มึงทำอะไรมึงเอาเหี้ยอะไรไหวฮะมึงเอาเหี้ยอะไรมาไหว
ไอ้มิ้นกูจุกไปช่วย
มึงมานะผมในชุบแล้วนะ
ไอ้มึงเอาเหี้ยอะไรไหวไอ้
ชุบนี้ชุบนี้ใครไปชุบนี้ใครไปชุบนี้
ไปชุบเพื่อนเลย
ตาย
เฮ้ยไปชุบเพื่อนอยู่ข้างหลังมัน
ไอ้ควายไปเลยกระจอกไอ้เหี้ยอะไรดีไอ้เหี้ยอะไรดีไอ้ตัดไอ้เหี้ยอะไรดีไอ้เหี้ยอะไรดีเอาเพื่อนด้วยไอ้สัตว์ตายแล้วไอ้
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับ
มาคุ้มแล้วไอ้เนี่ย
มึงหายไปเลยตามนี้ไม่เลยครับไอ้เหี้ยสมองก็ไม่มี
ไปหลังมาดันมาหลังมาดันหลังมาดันหลังมา
ดันไป
มันจะไปช่วยเพื่อนนะ
ควาย
ว้าไอเสี่ยวซาเวียไอเสี่ยวซาเวีย
มึงสีเสี่ยวไอ้เหี้ยมึงสีเสี่ยวไอ้สัตว์
มึงสีเสี่ยวควายมึงสีเสี่ยวมึงสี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 อร่อยจ้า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 
หลังโดนเยอะหลังโดนเยอะ
ดันมาปิดหลังดันมาปิดหลังไอ้พวกควายนี่หน่อยเราเลย
มาดิมาดิขึ้นไปเอาเพื่อนนี้
ไปช่วยบ้านมึงหนูดิขี้โง่
ไอ้เหี้ย
ไอ้โง่มึงสีโง่มึงสีโง่
มึงอะโง่ไอ้ควาย
ขึ้นไปเอาเพื่อนเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยไปเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้นอนเหี้ย
ไอ้เหี้ยแหลมไม่เหี้ยเสียงแหลม
เป็นไรเป็นไรอ่ะ
มึงอะไรควายเหี้ย
ไอ้เหี้ยปากไอ้เธอเป็นไรอ่ะเป็นไร
เหี้ยกะโหลก
ตายอย่างเยอะปากอย่างดีตายอย่างเยอะปากอย่างดีตายอย่างเยอะปากอย่างดีเลยแหละ
ตายอย่างเยอะปากอย่างดี ตายอย่างเยอะ ปากอย่างดีไอ้เหี้ยซาเวียไอ้เหี้ยไอ้กระจอกไอ้เหี้ยซาเวียไอ้เหี้ยไอ้กระจอก
แกงกระจอกแกงกระจอกไปไหนจ้าแกงกระจอกไปไหนหรอแกงกระจอกไปไหนหรอแกงกระจอก
มีแต่ของไม่มี
ไอ้เหี้ยตาเวียไอ้เหี้ยแกงกระจอก
ไปช่วยข้างนอก
ไอ้เหี้ยซาเวีย
โง่จัดเยี่ยมเลย
ข้างล่างมันชุบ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 
เอาเลี้ยงดิ
เฮ้ยไปช่วยข้างล่างหน่อย
อะไร
ชุบรถมันชุบรถ
มันชุบหลัง
โดดนะ
เฮ้ยเร็วกูตัวนี้เร็วกู
ตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
ตามเข้าไปหน่อย
ไม่ตายไม่ตายกูไม่ตาย
หนีไปไหนอะไรเหี้ยขยะ
เกินเยอะเกิน
พอแล้วข้างล่างลงไปข้างล่าง ได้ยินกูไหมลงไปข้างล่าง
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
ไปเล่น
ยิงหน่อยขอนัดนึง
แล้วลงไปเล่น
เล่นกูดิเล่นกูดิ
สวยแม่นมาก
คุยกันคุยกัน
โง่ไอ้เหี้ยกันโหลกไอ้ควาย
ครับผมหลังจากที่ได้ดูคลิปไปนะผมก็เป็นไฟท์บางส่วนเท่านั้นเอง ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่จบเนาะที่ยกมาให้เพื่อนได้ชมเนี่ยปรากฏว่าไฟท์เนี่ยฝั่ง NTR เนี่ยทำได้ดีกว่าซาเวียนะผมทำได้ดีกว่าซาเวียเลยนะผมแต่ว่าการอุ้มเองหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเกมง่ายกว่า เพราะว่ากฎก็คือห้ามใช้รถพรมแดง ซึ่งฝั่ง NTR เนี่ยก็จะลากยากมาก เพราะว่าหน่วยงานเองหรือว่าการช่วยเคสเพื่อนของซาเวีย ซึ่งเขามีรถพรมแดงเนี่ยถ้าไม่ใช้พรมแดงเนี่ยผมมันค่อนข้างที่จะยากนะผมก็ไงก็แล้วแต่ตอนนี้ NTR นำรวมถึงไฟท์ทำได้ดีกว่าซาเวีย ต้องดูต่อไปว่าซาเวียจะแก้เกมยังไงต่อไปว่าจะมีแผนวิธีการเล่นยังไงนะผมก็ติดตามกันต่อไปใน EP ต่อไปแล้วกันเพราะว่า story นี้ยังไม่จบเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนไว้แค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ